สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาพบกับ mattmass นะครับกับ Monster Hunter World Iceborne Video นะครับกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับในซีรีส์ครั้งหนึ่งเราเคยล่าตอนที่ ยี่สิบเก้า แล้วนะมอนสเตอร์ที่เราจะไปตีกันในวันนี้นะครับก็เป็นมังกรอีกหนึ่งตัวที่เท่มากๆเลยนะครับเป็นตัวหนึ่งที่ผมชอบ mechanic ของเขามากเลยนั่นก็คือ Kushala Daora นั่นเองครับเท่ทั้งชื่อเท่ทั้งตัวเท่ทั้ง mechanic เลยนะครับมังกรตัวนี้เนี่ยแต่ด้วยความเท่ของมันนั่นแหละมันเป็นมังกรอีกตัวหนึ่งที่น่ารำคาญมากนะครับตีมันฆ่ามันยากมากๆเลยเหตุผลหลักๆที่เราฆ่ามันได้ค่อนข้างยากเนี่ยเพราะว่ามันเป็นมังกรที่มี mechanic ของลมนะครับซึ่งลมของมันเนี่ยจะเป็นลมที่แบบค่อนข้างพิเศษมากนะใส่ skill กันลม max ยังกันไม่ได้เลยนะครับเราจำเป็นจะต้องใส่ skill ที่ได้จากชุดของมันเท่านั้นเลยถึงจะกันลมของมันได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นในวันนี้อย่างแรกที่เราจะมาทำกันเลยก็คือเราจะมาทำชุดของเขากันนะครับ Kushala Daora ซึ่งชุดของเขาเนี่ยผมน่าจะไม่เคยทำเอาไว้นะอ่ะอยู่นี่นี่เองอุ้ยผมเคยทำไว้สองชิ้นนะครับตรงส่วนของเสื้อและกางเกงเนาะนี่มีมีเป็นอนูบิสนะครับถ้าเราใส่ชุดคูชาร่าแบบอัลฟาเอ้ยแบบเบต้านะครับคล้ายๆอนูบิสเท่มากดูเป็นนักรบเท่ไปอีกแบบหนึ่งนะครับถ้าเป็นชุดทางฝั่งของอัลฟาโอ้โหมาเรามาใส่อนูบิสกันเป็นแบบเบต้านะครับสร้างมาเลยส่วนหัว หัวหมาตรงส่วนแขนนะครับหุยรองเท้าขาดอะไรเนี่ยขาดนาคาคุก้าเมนทัลไม่เป็นไรเราสามารถแลกได้นะครับเดี๋ยวผมมาแป๊บเดียวไปคุยกับป้าหน่อย อ่ะกลับมาแล้วนะครับส่วนของรองเท้าใช้อ่าตัว gem ของนาคาคุก้านะใส่ไปเลยนะครับและผมต้องเปลี่ยนอีกสองชิ้นก็คือตรงเสื้อและส่วนกางเกงนะครับอ่ะอยู่นี่นี่เองนะครับเจอแล้วเสื้อมันให้ skill Handicraft มานะครับส่วนกางเกงนี้ถ้าผมจะไม่ผิดมันจะได้ skill น้ำแข็งมาถึงเลเวลสามเลยใช่จริงๆด้วยนะครับจะได้ Ice Attack มาถึงเลเวลสามเลยใส่ไปเลยนะครับซึ่งอย่างที่ผมได้บอกไปนะครับว่า skill ของชุดคูชาร่าเนี่ยเป็น skill กันลมที่ดีมากๆเลยนะ Negate All Wind Pressure ก็คือแบบไม่โดนอะไรเลยนะครับอาวุธที่เราจะใช้ในวันนี้นะครับผมได้เลือกมาแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับเพราะว่าอาวุธของคูชาร่าเป็นอีกหนึ่งอาวุธที่ทำค่อนข้างยากมากเลยนะครับซึ่งอาวุธชิ้นนั้นก็คือทางฝั่งของครองแมลงนะครับน่าจะเป็นอันนี้อ่าใช่หรือเปล่าไม่ใช่นะครับแป๊บหนึ่ง <laughs> อ๋อผมน่าจะต้อง craft มาใหม่นะครับเพราะว่าอาวุธของคูชาร่าเนี่ยมันจำเป็นจะต้องสร้างจากตัวของ Black Steel ทรี นะครับก็คือใน tree ของเหล็กดำอย่างที่ผมได้บอกไปว่า tree เหล็กดำเนี่ยเป็นอาวุธใน tree ที่สร้างยากมากเพราะว่าต้องไปขุดเหล็กมาไปขุดแร่มานะครับมาเรามาสร้างกันที่ผมเลือกใช้พลองแมลงเพราะว่าคูชาร่ามันเขาเรียกอะไรอ่ะมันบินบ่อยนะเราจะได้ขึ้นไปตีมันได้จากข้างบนนะครับพลองแมลงกระโดดขึ้นไปได้และที่สำคัญเลยเราใส่ชุดคูชาร่าแล้วเราจะไม่โดนลมอะไรทั้งนั้นนะเพราะฉะนั้นพลองแมลงเนี่ยเหมาะสุดๆนะครับผมไปหาแร่มาเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ Black Steel หลังจากนั้นก็ต้องอัพขึ้นมาเป็นดาบของคูชาร่านี่ไงโอ้โหสวยเหมือนกันนะเนี่ยเพิ่งเคยเห็นอืม ดูกันใหม่ โอ้โห เท่ไปเลย และสุดท้ายต้องอัพขึ้นมาเป็น Master Rank นะครับ ซึ่งการจะเป็น Master Rank ต้องใช้ Large Elder Dragon Gem เดี๋ยวผมกลับมาแป๊บหนึ่งขอคุยกับป้าหน่อย โอเค ได้มาแล้วนะครับ ทำการอัปเกรดเป็นแบบ Master Rank นี่ โพสสิลูก อ่า นั่นนั่นไง มีแสงออกมาด้วยนะโอ้ยเท่นั้นเอาเป็นปลาหมึก อุ้ย เพิ่งรู้นะเนี่ยว่าฟองแมลงของคูชาร่าเป็นปลาหมึก ซึ่งใน tree ของคูชาร่าเนี่ยอาวุธเขาสวยมากเลยนะ สวยทุกชิ้นเลย อ่า มีอันนี้เป็นปลาหมึกแล้วก็มีตัวหอกเป็นหน้าสิงโตใช่ไหม แล้วก็มีตัวอะไรนะ มีตัวธนูที่เป็นม้าน้ำ เออ เป็นอาวุธที่สวยมากนะครับใน tree คูชาร่าเนี่ยสร้างมาจากเหล็กทำให้ผมรัก monster ตัวนี้มากขึ้นเลย <laughs> เป็นปลาหมึกไอเดียดีสุดๆ มาเรามาใส่ skill กันนะครับ ซึ่ง skill ที่เรามีอยู่ตอนนี้นะครับ ผมใส่เป็นสร้อย Agitator เอาไว้ ได้ Evade Extender Handicraft นะครับ แล้วก็ Evade Window ซึ่ง Ice Attack เนี่ยไม่มีผลอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าคูชาร่าเขาไม่แพ้น้ำแข็ง <laughs> แพ้สายฟ้า เราใส่เป็นตัวของ Weakness Exploit ก่อนแล้วกันนะครับ Weakness Exploit ช่องเยอะก็ดีแบบนี้แหละ เราใส่ skill ได้เยอะนะครับ skill ต่อมาที่ผมจะเลือกใช้นะครับ ก็คือตัวของ Enhancer หรือว่า Power Prolonger นั่นเองนะครับอ่ะนี่ไงใส่ในนี่นะครับ Enhancer ใส่ให้เต็มเลย เลเวลสามที่ช่อง เลเวลสามเราจะใส่เป็นตัวของ Crush Claw Boost นะครับ Crush Claw Boost ยังเป็น skill ที่จำเป็นของภาคนี้นะ เออ ต้องใส่นะ <laughs> ทำให้ทำจุดอ่อนได้ง่ายขึ้นนะครับ จะไม่เสียเวลาในการทำจุดอ่อนหลายครั้ง และที่เหลือผมจะใส่เป็น cri ไปแล้วกันนะครับ ก็คือ skill Critical Eye ได้มาที่เลเวลหกนะ ได้ไม่เต็ม Max เจ็ด อืม แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ โอเค เราจะได้ Cri Eye มาที่เลเวลหกนะครับ Agitator Level ห้า Weakness Exploit นะครับ แล้วก็ Power Prolonger เต็ม แค่นี้เราก็พอใจแล้วนะครับ ครบแล้ว โอเค ได้เวลาออกไปล่า Kushala Daora กัน กินข้าวนิดหน่อย ออกไปล่า Kushala Daora กัน อย่าลืมหยิบยานะครับ รอบนี้ <laughs> ผมจะชอบลืมหยิบยาตลอดเลย เป็นแบบ Master Rank สิ Option นี่ Kushala Daora มีที่แบบสู้กับมันใน map อื่นปะ ผมไม่ชอบสู้กับมันใน map ป่าเท่าไหร่อ่ะ แต่ไม่มีนะครับ น่าจะมีแบบเดียว โอเค ไม่เป็นไร ผมชอบสู้กับมันใน map เขาเรียกอะไรอะ Elder Reset มากกว่า เออ อืม นี่ไง บินลงมาตกบนกลางหลัง สุดที่รักของเรา เก็บก่อน เก็บก่อนนะครับ เป็นอีกหนึ่งมังกรที่เท่มาก ผมชอบมากคูชาร่าเนี่ย ดูความเท่ของเขา ดูความเท่ของเขา อ่ะ ทำจุดอ่อนกันดีกว่านะครับ ใส่ผ้าคลุมเรียบร้อย แล้วก็เกาะหน้าน้อง ครั้งเดียวติดนะครับ จุดอ่อนไม่ต้องกลัว อุ๊ย แต่เราลืมไปว่าเราต้อง นี่ ไม่เป็นไรนะครับ เรากันลมทุกอย่างมาแล้ว เพราะเราใส่ชุดของนายมาไง เก็บก่อน บัฟก่อนนะครับ อ่า อืมอืม เราสามารถตีได้แบบคนปกติตีเลยนะเพราะว่ากันทุกอย่างนะครับ อ่าอ่ากระโดดขี่นะครับกระโดดขี่เป็นพองแมลงนี่ก็จะกระโดดขี่ง่ายๆหน่อยนะครับอุ้ยดิ้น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 พองแมลงนี่แบบ ผมชอบเทคนิคนี้เขานะไอการที่แบบ เลื่อนไปเลื่อนมาบนตัวเนี่ยแล้วมันแบบกลิ้งไปกลิ้งมามันไม่ได้เหมือนกับอาวุธชนิดอื่นอ่ะเออ อืม อืม อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย อืม อุ้ยเรายังไม่จับเขาชนเลยอ่ะจับเขาชนหน่อยสิ งึดตบตบอ่าอู้ผมจะตายนะผมจะตายขอกินยาก่อนขอกินยาก่อน แล้วก็ อู้ อ๋อ อืมอืมอืม อู้ ตอนนี้โกรธแล้ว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  <laughs> ตบหน้ามันน้องแมลง เสยเสย อ่าเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยอุ้ยล้มล้มล้ม Kushala นี่เป็นตัวที่ล้มง่ายมากเลยนะครับถ้าเราไปตีที่หน้าเขา เพราะว่าอ่าเหมือนกับ threshold ที่หน้าเขาแบบน้อยกว่าอ่าพวกมังกรตัวอื่นอ่ะ เอออืมบินบินใช่ไหมคิดว่าเราบินไม่ได้เหรอ อู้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 แต่เรายังโดนลมเนาะ <laughs> อุ้ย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 พายุพายุมา อุ้ยมีกบตรงนี้มีกบอันนี้นะ ล่อมาโดนกบดีกว่า มาเร็ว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  มานี่ได้ไหมมานี่เร็ว อุ้ยอุ้ยอุ้ย พายุมันเลื่อนที่ได้ด้วยเหรอวะ <laughs> อ่ะใส่ผ้าคลุมก่อนนะครับใส่ผ้าคลุมก่อน บินเก่งเหลือเกินนะเรานะ ก็นะครับเกาะปีกทำจุดอ่อนไว้ก่อนจะได้ตีแรงๆ อุ้ยอุ้ยนั่นไง กบมัน น่าจะออกมาของมันเองอ่ะ อ่านั่นไงล้มรอบสองนะครับล้มรอบสอง อ่าฮะ อ่ะวนตีไปเรื่อยๆนะฟองแมลงเนี่ย อู้ น้องหายโกรธพอดีน่าจะต้องล้มอีกสักรอบอุ้ย พระคุมหมดนะครับพระคุมหมด อุ้ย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 จะตายจะตายจะตายเอายาก่อนเอายาก่อน นี่ อุ๊บอืม ไป ถูกตบอ่าอีกครั้งหนึ่งอ่า แล้วเดี๋ยวน้องจะ เค โอ นะครับเพราะว่าเราจะตีหน้า อุ้ย อืม อู้อู้ คมเราไปไวจังวะ <laughs> น่าจะไปแมปใกล้ๆตรงนี้เนาะน่าจะไปไม่ไกลรับคมกันก่อนนะครับรับคมกันก่อนพวกมังกรนี่มันไม่ติดแทร็ปนะไม่รู้มันติดไอ้ไวแทร็ปนี้หรือเปล่าจำไม่ได้แล้วพวกมังกรเนี่ย อืมเราใส่กันลมก็จริงนะแต่เรายังโดนไอ้ลมพายุมันนะ <laughs> อันนั้นมันเป็นการโจมตีไงมันไม่ใช่แบบลมเกราะของมันอะพายุมันเท่มากแล้วพายุมันนะถ้าไปอยู่ที่ไฟก็จะกลายเป็นพายุไฟกลายไปไปอยู่ที่น้ำแข็งก็กลายเป็นพายุน้ำแข็งอ่าอ่าอ่าเราจะบินตีมันไปเรื่อยๆถึงเราจะตีไม่แรงนะแต่เราก็ยังได้ตีดีกว่าไม่ได้ตีนะ <laughs> บินบ่อยเหลือเกิน อุ้ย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 ผมจะตายผมจะตายอย่านะ <laughs> ตายเฉยเลย บ้าไปเรา เราเล่นตีขำๆไปหน่อยนะ <laughs> น้องเอาจริงนี่นะขนาดเราใส่กันลมกันลมมาแล้วนะเราได้ตีบ้างแต่แบบถ้าไม่ใส่กันลมมานะแทบจะทำอะไรมันไม่ได้ไอไอคุชล่าเนี่ยไปที่หน้าทำจุดอ่อนที่หน้า แล้วเดี๋ยวจะจับชน อ่า อุ้ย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  ตบแรงว่ะเพราะชุดเรายังไม่โหดไงมันเป็นมังกรนะ โอ้ย ไอ อืมตบก่อนอีกครั้งหนึ่งอ่าแล้วก็ชนนะครับ อืม อืม อุ้ยปีกมันอะเราตีไม่เข้านะครับ ปีกมันเป็นเหล็ก เออโอ้โอ้โอ้ย ถ้าไม่ทำจุดอ่อนคือตีไม่เข้าอ่ะปีกมันเนี่ย บินอีกแล้ว ไอ้ผมก็ลืมเอาแฟลชมานะ ลงมาแล้วก็สร้างพายุแล้วอุ้ยอันใหญ่ลูกใหญ่มากนะครับพายุลูกใหญ่มากแล้วก็บินขึ้นไป <laughs> Rocksteady มาแล้วมี Rocksteady นี้แบบยังพอกันพายุมันได้บ้างนะยังโดน damage นะแต่ว่านั่นแหละเขาเรียกอะไรล่ะ อืมอืม แต่ว่าเราไม่เราไม่กลิ้งไงเราไม่ปลิวไงเฮ้ยผมรู้แล้วจริงๆเราสามารถใช้แมลงจิกมันได้เรื่อยๆนะ <laughs> มันก็ยังพอสร้าง damage ได้นะเวลามันบินขึ้นไปอ่ะจิกหน้ามันลูกจิกหน้ามัน จูอืมอืมเราต้องปล่อยแมลงไปกัดมันอ่ะ อ่ะเหนื่อยนะครับเหนื่อยใช่ไหมใช่ อืมตะคุบตะคุบ หนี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  อืมถ้ามีมังกรอยู่ในแผนที่เนี่ยแบบท้องฟ้ามันจะเปลี่ยนสีเนาะมันจะไม่ค่อยสดใสเท่าไหร่ <laughs> อืม ทำจุดอ่อนก่อน ที่ปีกก็ทำโอ้โหโอ้โหโอ้โห อุ้ยไม่ติด ต้องเล็งดีๆอุ้ยแมลงหมดอีกแล้ว ห้ามหมดนะแมลงเนี่ย <laughs> หมดไวเหลือเกิน แล้วก็บินเก่งเหลือเกินนะอี Kushala เอ้ย อุ้ย <laughs> จะเข้าไปเอาสลิงเกอร์นะครับอุ้ยอุ้ยอุ้ยจะตายจะตายจะตาย ผมจะเข้าไปเอาสลิงเกอร์เมื่อกี้ติดลมมันเฉย มามาได้แล้วได้แล้ว ปลาขุมไม่มีนะครับทำจุดอ่อนยาก โอ้ยน่ารำคาญสุดๆ <laughs> คูชาร่านี่มันเป็น flagship ของภาคสองใช่ไหม Monster Hunter สอง อืม อ่ะ จับชนซะหน่อยสิ ชนได้หรือเปล่าเนี่ย ด้านโน้นดูไม่มีอะไรเลยด้านนี้ก็ดูไม่มีอะไรเลยนะครับแต่ไม่เป็นไรอ่ะ เค โอ ไปแล้วกันเดี๋ยวเราจะต้องตีหน้ามันนะ โอ้ stamina ก็เกลี้ยงเหลือเกิน แล้วมันก็บินอยู่นั่นแหละบินกระโดดไปกระโดดมายืนในพายุมันนะแล้วผมจะตีมันได้ยังไงล่ะเนี่ยทีนี้ <laughs> เออนั่นแหละ เค โอ ซะไอ้น้อง อืมแตกซะ แตกซะลูก อ่า อ่ะโอ้โหอีกแล้ว เพราะพายุมันแรงมากนะไอ้ท่าพุ่งขึ้นท่าท่าพุ่งขึ้นข้างบนมันอะ ผมจำได้ว่าช่วงแรกๆอะที่แบบชุดผมไม่ได้กันน้ำแข็งเยอะๆนะ มันตีตัวนี้นี่แบบ เจอท่าพุ่งอะแป๊บเดียวตายแป๊บเดียวตาย <laughs> อืมอืมล่วงเฉยล่วงเฉย <laughs> มันสนุกนะการเล่นพวงแมลงแต่ว่ามันเบาครับผมไอเขาเรียกอะไรอะ ไอ้ท่ากลางอากาศอะถ้าเขาปรับไอ้ท่ากลางอากาศแรงกว่านี้ก็ดีเนาะ บินอยู่นั่นแหละเราอุตส่าห์ตั้งใจเอาพลองแมลงมาตีมันเพื่อให้มันตีได้ง่ายๆแล้วนะแต่ก็ยังยากอยู่ดีครับผม <laughs> อาวุธที่ต่อกรกับ Kushala ง่ายที่สุดผมคิดว่าน่าจะเป็น sticky นะครับบูมบูมไปเอาให้มันร่วงอยู่ตรงนั้นแหละ <laughs> ใช้อาวุธตีใกล้นี่คือแบบลำบากมาก ต้องเป็นอาวุธตีไกลเท่านั้นแต่ว่าอาวุธตีไกลข้อเสียของมันก็คือยิงเกราะมันไม่เข้านะครับ คือถ้าเรายิงไปที่ลมอ่ะคือจบเลยนะกระสุนหายไปเลย <laughs> สติ๊กกี้ก็ยิงไม่เข้า <laughs> เปลืองมาก ตอนที่ผมทำอันนี้ผมจำได้เลยผมมันมัน ผมใส่มันไว้ในอันดับน่ารำคาญที่สุด <laughs> เรียงเรียงอันดับ monster นะจัด monster tier อืมอืมเจอเข้าไปสิ อ่าเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยเกาะเลยทันจุดอ่อนเลย อืมอืม พายุอีกแล้วพายุอีกแล้ว อืมผมจะเข้าทางไหนโอ้ยนี่ Rocksteady เรามาแล้ว เติมเลือดให้เต็มนะครับแล้วเราจะไปบู๊กับมันในพายุเลย อ่ะ พอของมานะครับแมลงหมด <laughs> อุ้ยอุ้ย ผมสัญญาว่าผมจะไม่เมนพองแมลง <laughs> หมดไวเกิน อ่ะแล้วก็เก็บยังไม่ได้สักทีนะครับนี่ขนาดแมลงผมบินเร็วสุดแล้วนะ อ่าอ่า รัดคอบูสก่อน อืม ไหนอยู่ไหนวะ อุ้ยผมว่าผมจะตายแน่เลยว่าแล้วเชียว <laughs> ใส่ Rocksteady นะแล้วไปอยู่ในไอ้นั่นมันอะ ในพายุมันอะ ดับแน่นอนแบบนั้นเป็นครั้งแรกที่ผมทำซีรีส์นี้นะครับแล้วก็ตายสองครั้งปกติจะตายแค่ครั้งเดียวนะตัวนี้นี่ไม่ไหวจริงๆ อืมนั่งสบายใจเลยนะ นี่ผมห้ามตายเลยนะถ้าผมตายครั้งนึงเนี่ย คือ quest ล่มเลยนะ คือนี่มันฆ่าเราแล้วแล้วมันจำเราไม่ได้แล้วนะว่าเมื่อกี้เราตีมันอยู่ <laughs> ผมน่าจะเลือกอาวุธผิด <laughs> คิดว่าพองแมลงจะสู้กับมันง่ายนะครับด้วยความที่เล่นไม่เก่ง จบเลย <laughs> อืมอืม โอ้ยแล้วคำรามตอนที่เกาะหน้าได้พอดี อ่าไปชน อืม อืมตีไม่โดนอีกตีไม่โดนโอ้ยเด้งอีกโอ้ย อืม เริ่มจากหัวร้อน ผมบอกเลยว่าไม่ชอบมันเลยตัวนี้เนี่ย เมื่อตอนตอนแรกยังชมอยู่เลยนะว่ามันเท่ <laughs> มันเท่ครับผมแต่ว่านั่นแหละ อย่าเลยอย่ามาสู้กับเราเลย อืมล่วงไปสิน้อง จริงๆผมไปไล่ตีห่างมันก็ได้นะมันห่างมันก็แบบเป็นจุดอ่อนเหมือนกันนะ ตีเหอะตีตรงไหนก็ได้ให้ตีเหอะ <laughs> อืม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  ตีไปเลยครับตีไปให้มั่วเลย <laughs> อืม อืมล่วงไปสี่ลูก อืมอืมอืม เอาอีกแล้วบินอีกแล้วบินอีกแล้ว ผ้าคลุมเราหมดแล้วระวังดีๆ <laughs> ทำจุดอ่อนก่อนล่วงลงมาโอ้โห โฉบนะครับโฉบ ผมว่าผมน่าจะใช้เวลานานมาก น่าจะยี่สิบนาทีอัพตีไก่ตัวนี้เนี่ย <laughs> คือแล้วดูดิมันแค่แบบเป่าไอ้นี่ไว้อะคือพื้นที่ก็ไม่เหลือแล้วอะในการต่อกรกับมันอะ เป่าพายุทิ้งไว้ อืม อืมนี่ไงคำรามอีกแล้ว อืมอืมบินอีกแล้ว เอ้ย <laughs> เดี๋ยวนี้เห็นไหมตรงนั้นมันก็มีพายุมันอะ อืม เราต้องมาตีปีกมันตีปีกมันก็ไม่แรงอ่ะ อืมไป จะหนีไปไหนจะหนีไปไหน อืม ตายยากตายเย็นนะครับ อุ้ยเหมือนมันรู้ว่าเราอยู่ตรงนี้มันฉลาดว่ะนี่ขนาดเรายังไม่ออกไปนะ <laughs> มันไม่นอนอ่ะมันฉลาดอ่ะอืม อืม เขื่อนแตกเขื่อนแตก อุ้ยแต่ว่ามันบินอยู่อ่ะมันบินอยู่อ่ะ เป็นมังกรที่ฉลาดมากไอ้น้อง อุ้ยนั่นไงนั่นไง มันล้มมันล้มเราจะไปยังไงดี <laughs> แล้วมันไม่โดนเขื่อนนะ เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอ้ย อืม สู้มันสู้เขาสู้เขา สู้เขาครับ จิ้มมันไม่โดนนะครับหนีทัน อ่าอู้พายุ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  พายุ อืมอืม เจอสเต็ป อืมเหนื่อยเหนื่อยใช่ไหมเหนื่อยใช่ไหม อ่าอ่าเกาะหน้าครับเกาะหน้า อืม ยังไม่ตายง่ายๆนะครับยังไม่ตายง่ายๆ <laughs> อืม ยังยัง เด้งเด้ง โอ้โอ้โกรธแล้วโกรธแล้ว อืมอืมอืม เปลี่ยนผ้าคลุมก่อนเปลี่ยนผ้าคลุมก่อนผมใช้ผ้าคลุมไปสามรอบแล้วเนี่ยยังไม่ดับเลย <laughs> ตัวอื่นผ้าคลุมแค่รอบเดียวมันก็ตายกันแล้วนะครับ <laughs> อืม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  อืม มอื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 ม โอเค กว่าจะยอมตายผมนึกว่าจะ ผมนึกว่า quest จะไม่ผ่านซะแล้วนะครับ <laughs> อุ้ยรำคาญมากโอเคไม่รู้ว่าน้องกลับไปภาคไรส์ไหมครับตัวนี้อาจจะไปก็ได้นะมันมันมาในหลายๆภาคนะครับ Kushala เนี่ยเออแต่แดนแรกซะหน่อยเผื่อได้หินมังกรเอาไปใช้ craft อย่างอื่นต่อได้นะครับ โอเคก็ครบกันไปอีกหนึ่งตัวนะครับกับมังกรน้อย Kushala Daora ไม่น้อยเลยตัวนี้เนี่ย <laughs> ทำผมหัวร้อนหลายรอบมากนะครับ ถ้ายังไงวันนี้ก็ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมเหมือนเดิมนะครับแล้วไว้เจอกันใหม่ตอนหน้ากับ Monster Hunter World ครั้งหนึ่งเราเคยล่า วันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ